ท่านผู้ชมครับ ในช่วงของเยี่ยมเยียนถามข่าวผู้ใช้น้ำผลิตภัณฑ์จากเปลือกมังคุดของแซนสยามนะครับ วันนี้ก็ได้มาพบกับพี่น้องชาวภาคอีสานครับ ภาคอีสานนี่น้ำสกัดเปลือกมังคุดของแซนสยามนี่โด่งดังมากเลยครับ เพราะว่าหลายๆคนดื่มแล้วก็ดีกันนะฮะโดยเฉพาะที่มีปัญหาสุขภาพด้วยโรคเรื้อรังนะครับ โรคเรื้อรังก็คือโรคที่ไม่สามารถที่จะกินยาหรือรักษาให้หายขาดได้ ต้องกินยาไปตลอดชีวิตนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้อยู่ข้างๆผมนะฮะคุณคุณยายตาฝอดสูงเนินนะครับ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ตำบลโพอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ คุณยายอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะครับ ยายตาครับยายตานี่ก่อนที่จะมารู้จักน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ชมนิดหนึ่งได้ฟังนิดหนึ่งว่า มีปัญหาสุขภาพอะไรมามาบ้างครับ
มีปัญหาก็มีเบาหวาน
เบาหวาน
จ้า แล้วมีเบาหวานแล้วก็พอดีต่อมาก็มาล้ม อืม ล้มหกล้มลงแล้วก็
อืมอยากให้เล่าเรื่องตอนที่เป็นเบาหวานนิดหนึ่งครับ
อืม โอ้โอ้เป็นเบาหวาน
เป็นยังไงครับ
เป็นเบาหวานมันก็ขึ้นสูง ขึ้นประมาณสองร้อยกว่า เวลามันเหนื่อยมันก็เหนื่อยมากๆ เหนื่อยจนเราจะฟุบ
พี่น้องอาจจะอยากฟังตอนนี้อยากจะฟังเป็นภาษาถิ่นก็ได้ครับ
จ้าจ้า
คุณยาย
เราจะทรุดลง พอดีทรุดลงแล้วก็
<laughs> ครับ
เราก็เคี้ยวกินข้าว โรยกอกโรยเกลือกิน เฮ้ย เราหยิบน้ำตาลมากิน แล้วมันก็ฟื้นคืน
อื
จ้า พอดีฟื้นคืน
ม
พอดีฉันมากินน้ำมังคุดแซนสยามนี่
เป็นมากี่ปีครับ เดี๋ยวผมถามนิดหนึ่ง
แปดจ้าแปดจ้าแปดปีจ้า
แปดปี เป็นขนาดไหนครับ หนักขนาดไหน
หนักอยู่จ้า
อืม
แต่ไม่ บ่ทันได้กินยา
เป็นเบาหวานนี่นะ
จ้า หนักอยู่
ครับอืม น้ำตาลขึ้นขึ้นลงลงหรือยังไง
ขึ้นขึ้นลงลงจ้ะ แต่กิน กินน้ำมังคุดลงไปแล้ว มันสิลงเด้อจ้ะ มันสิร้อยกว่า มันสิ พอ ประมาณพอดี คุณหมอเพิ่นตรวจเมื่อวานน่ะ
ครับ อืม
อืม แต่ว่ากินเบิดเจ็ดขวดแล้ว
อืม
จ้ะ
แล้วทำไมถึงได้มากินเห็น แล้วเห็นขวดเล็กอย่างนี้เนี่ย เชื่อมั่นได้ขนาดไหนว่ามันจะดีครับตอนแรก ๆที่ซื้อมา
เอาก็ได้ยินเพิ่นเว้าในวิทยุเลยจ้ะ
อื
<laughs> เออก็สอ
ม
ก็สามร้อยเจ็ดสิบก็ว่าบ่แพงจ้ะ
ครับ
ยามมากินแล้วนี่มันดี มันบ่แพงจ้ะกินดีแล้วก็เลยบอกเรือนข้างข้างกันน่ะจ้ะ
อืม
พอดีเพิ่นขี่อู่ขี่เป
อืม
เปพาเพิ่นขาดลง เพิ่นสิไปหาหมอกระดูกก็เลยบ่
ครับ ก็จะบอกท่านอื่นด้วย
จ้ะ
ครับ
บ่บ่ต้องไป บ่ต้องไป ไปเอาน้ำมังคุดแซนสยามบ้าน อบต.ทีมากินว่าจั่งซี้ก็เลยเลาไปเอามากินจ้ะ
อืมอืมอืมก็ได้บอกตอนนี้บอก ส่วนตัวเองที่เป็นนี่ก็คือเป็นเบาหวาน
จ้ะ จ้า
นะครับ เป็นมาหลายปีก็รักษากับคุณหมอมาตลอด
แปดปีจ้ะ จ้ะ
นะครับแต่ว่า
กินยาคุณหมอตลอด
มีภาวะแทรกซ้อนไหมเป็นเบาหวาน
บ่มีจ้ะ
อืมดูแลดี
บ่มีอิหยังแทรกซ้อน ความดันก็บ่มี
ครับ
อันใดก็บ่มี มีแต่เบาหวานอย่างเดียวจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้นี่หวานนี่ปกติร้อยกว่า
อืม
ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบเท่านี้จ้ะ
ครับ
อืม จนว่าหมอเพิ่นว่า โอ้ ไปกินหยังมันคือ อั่น ลงได้ดีแท้
อืม
ก็เลยว่ากินน้ำมังคุด เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ
ครับ ก็กินเบาหวานเป็นเบาหวานก็มากินน้ำสกัดเปลือกมังคุดนะครับ
จ้า จ้า
แล้วก็ดีขึ้น
ดี ดีว่าดีคัก ดีดีแท้
หลังจากนั้นได้ทราบว่ามาเจอปัญหาอย่างอื่นขึ้นมาตามมานี่เป็นอะไรครับ
ล้มจ้ะ
อืมอุบัติเหตุ
พอดีก็ อุบัติเหตุลุกนึ่งข้าวยามมื้อเช้าไปเตะ
อืม
ตั้งเตะโต๊ะหั้นนะจ้ะ
ครับ
ล้มลงก็นำหมู่นี้แต่นี่ล่ะช้ำลงเบิดบักแอวนำหมู่นี่ก็เลยฉีดยาฉีดยาสองเข็มยาสองเข็มก็บ่หายบัดนี้ก็ไปเอายามาตั้งก็คือเก่าก็เลยไปเอารถมาสิไปโรงบาลไปโพนพิสัยอยู่บ่ได้ดอกเจ็บเจ็บหลายเจ็บในข้างเจ็บในซี่โครงพอดีก็เลยว่าโอ้ยไปเอายาไปเอาน้ำมังคุดแซนสยามมากินลองเบิ่งจักขวดก่อนนะค่อยไปซั้นพอดีมากินขวดเดียวจ้ะขวดเดียวเท่านั้นจนฉันงึดเออจนโทรไปหาเพิ่นว่าโอ้ยเป็นหยังมันมาดีคักแท้ขนาดบ่ว่ายาเพิ่นคือบ่ว่าเอิ้นว่ายาเพิ่นคือว่าอั่นน้ำมังคุดแซนสยามแม่นบ่จ้ะนั่นล่ะมันเป็นหยังค่อยดีคักแท้ดีฉันก็เลยบอกคนข้างบ้าน
อืม อืม จ้ะ เป็นยังไงตอนที่ล้มมาเนี่ย
หือ
คือไปฉีดยามาก่อน
ฉีดยาจ้ะฉีดยาสองเข็ม
อืม
ฉีดยาสองเข็มก็บ่หาย
อืม
แล้วก็เลยไปเอายามาตั้ง
มันจะเป็นปวดปวดตรงไหนครับตอนที่อุบัติเหตุ
เก็บในนี่จ้ะเก็บในซี่โครงนี่จ้ะ
ซี่โครง
จ้ะในซี่โครงไปถามหมอเพิ่นก็ว่าปลายซี่โครงเพิ่นว่าจั่งซั้นหมอน้อมเพิ่นบอกน่ะ
ครับ อืม ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ นึกถึงตอนที่ตัวเองป่วยเป็นเบาหวาน
จ้ะ จ้าจ้าก็เลยนึกถึง
ว่ากินดี กินน้ำมังคุดแล้วมันดี
เลยเลยว่ามันจ้าเลยกินน้ำ
ก็เลยลองมาซื้อซื้อมาดื่มอีก
จ้า จ้า
กินไปกี่กี่ขวดเดียวเองเหรอฮะ
กินขวดเดียวมันหายจ้ะที่ที่ล้มเนี่ยจ้ะ
มันมัน มันมันมันหายหายยังไงครับ
จ้ะมันหายมันหายมันที่เราเจ็บในซี่โครงนี่มันเซาไปเลยน่ะ
อื
เซาไปเลยบ่มีเจ็บบ่มีนั่งแต่ก่อนบ่ทันกินนี่นั่งลงก็เจ็บลุกขึ้นก็เจ็บได้หอบท้องจั่งซี้จ้ะ
ม อืม
อืมเป็นจั่งซั้นกินขวดเดียวมันก็รู้จักโลดว่าเซาก็เลยมากินอีกขวดที่สองช่วงล้มนี่น่ะช่วงอุบัติเหตุเนี่ยจ้ะ
อืม อ่าฮะ
ก็เลยเซา
ครับ คุณยายครับ
จ้า
ที่คุณยายพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ คุ้มไหม
คุ้มจ้ะ
ถามจริงๆ
คุ้ม
อืม
คุ้มจ้าคุ้มผู้ใดว่าบ่คุ้มฉันก็ว่าคุ้ม <laughs>
เออ แสดงว่ามีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นนี่ก็นึกถึงเลยใช่ไหม
จ้า
อืม นะครับ นี่ก็คือหนึ่ง
จ้ะ
อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ
จ้า
ของคุณยายตาฝอดสูงเนินนะครับ จริงๆเนี่ยเริ่มต้นจากการดื่มตอนสมัยที่ป่วยเป็นเบาหวาน
จ้ะ
มาหลายปี
จ้า
นะก็เลยมาดื่มน้ำคุดแซนสยามนะครับ
ดีจ้ะ
แล้วก็ทำให้สุขภาพโดยรวมนี่ดีขึ้นจากการดื่มน้ำมังคุดนะครับ
จ้า
จริงๆน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะที่จะเอาไปฟื้นฟูสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเนี่ยที่อาจจะมีภาวะแทรกซ้อน
บ่มีจ้ะ
จากระดับน้ำตาลสูงอาจจะเกิดปัญหาโรคต่างๆตามมาอวัยวะต่างๆตามมา แต่ว่ากินแต่อย่างอย่างคุณยายนี่ก็ถือว่าโชคดีนะที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานนะครับ ก็ได้ดื่มน้ำกุแซนสยามแล้วก็มาเจอเจอเรื่องของการเป็นอุบัติเหตุล้มด้วย เกิดการอักเสบภายในนะครับ แล้วก็มาดื่มน้ำกุแซนสยามนะคุณยายอ่ะสุดท้ายแล้วกันก็คือว่า อยากจะบอกพี่น้องที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ทั่วประเทศทั่วโลก อะไรบ้างเกี่ยวกับน้ำมังคุดแซนสยามครับ
น้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยก็ดีได้จ้าฉันกินก็เป็นเบาหวานโรคเบาหวาน ก็ลดลงโรคอิหยังก็บ่มาแทรกแซงจ้า
อืม
พอดีฉันก็มาล้มอุบัติเหตุก็มากินอีกก็หายฉันจนงึดจ้างึด
อืม อืม
งึดว่ามันหายได้จั่งใด บ่แม่นยาฉีดบ่แม่นยาโรงพยาบาลฉันจะจนงึดจ้าฉันหายแท้ๆนะหายอีหลีจนฉันโทรไปบอกผู้เพิ่นขายนี่โอ้ยข่อยมาเงึดแท้ข่อยคือเซาคักแท้บอกเพิ่นว่านั่นน่ะจ้า
อืม ครับ อืม
จ้า
ที่มาพูดวันนี้เนี่ยมีใครมาจ้างวานหรือให้มาบอกอะไรพูดอะไรไหม
จ้า บ่จ้าบ่บ่ผู้ใดจ้างบ่ผู้ใดหวานจ้า
แล้วทำไมถึงอยากมาบอกครับ
อยากมาบอกเพราะว่ามังคุดแซนสยามนี่ดีจ้า
เห็นกับตัวเอง
เป็นกับตัวเองจ้าดีดีมากดีที่สุดเลยจ้า
อืมครับครับผม ครับ นี่ก็คือพี่น้อง ดูด้วยตัวท่านเองนะครับและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ซึ่งขวดหนึ่งสามร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาเสริมในการดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพด้านใดก็ตามนะฮะสารที่สำคัญในเปลือกของมังคุดเนี่ย มีผลวิจัย ในสถาบันทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทั่วโลกยืนยันว่าสารแซนโทนนั้นช่วยเรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระระงับการอักเสบนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพหลายต่อหลายอย่างด้วยกันนะฮะทั้งสำหรับวันนี้เนี่ยช่วงเยี่ยมเยียนถามข่าวผู้ใช้น้ำมังคุดแซนสยามก็คงจะ ยุติลงนะก็ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการของเราที่มาแบ่งปันประสบการณ์ ข้างๆผมตอนนี้นะครับก็คือคุณยายตาฟอร์ดสูงเนิน อยู่ที่ตำบลบ้านโพอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ คุณยายสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่ามีคนจะโทรมาถาม ยินดีให้
ยินดีจ้า
คำแนะนำ นะครับ เบอร์โทรของคุณยายนี่เบอร์นี้ใช่ไหมศูนย์ แปดแปด
จ้าจ้า
สาม หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก เจ็ด
ว่าก็บ่โทรบ่เป็นดอกว่า
นะครับศูนย์แปด แปด สาม หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก เจ็ด หรือจะแวะมาหาก็มาที่ บ้านนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับคุณยาย
หนึ่งสองสองจ้ะ
เป็นบ้านหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านโพ
หมู่บ้านโพเลยนะครับ มาที่หมู่บ้านโพอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายได้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้ขอยุติเพียงแค่นี้ครับ